อุ้ย
เฮ้ย
ตีเลยตีเลยตีเลย ตีตีเลยตีเลย
โอ้โหดูกระโดดดิโอ้โหสามตัวพอดี
ตีตีแคสเลยตีแคสเลย แคสเลยแคสเลยแคสแคสสูงเลย แคสสูงเลย แคสสูงเลยแคสแล้วกอเลยพี่โอ้ยเราเชียร์แล้ว
โอ้โหดูกระโดดดูกระโดด
เชียร์แล้ว ปั่นเลยนะปั่นเลยนะ
ตอนนี้เจอฝูงอินทรีนะครับ
ไป ไป
กระโดดครับ ก็เลยแคสดู
อุ้ย
เอาครับอินทรีน้ำเดือดครับ
ถ่ายคลิปเนาะ
ไปดิเอาเออ
รออะไร
โอ้โห
โดนป่ะโดนป่ะ
ผมมาโดนเมื่อกี้มันกัดอะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เอาแล้วเอาแล้ว
ดูนะ
โหเมื่อกี้ผมก็โดนกัด
กัดไม่โดนคนเนี่ย ขยับไหม เฮ้ย ย้อนสูงดีเลย
สามตัวเลยเหรอ
หลายตัวเลยนะ
นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างหลัง
ไหน
เห็นแล้วโอเค
อยู่ข้างหลัง มันนึงมันนึง เก็บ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 
นู่นนู่นใส่จะวิ่งใส่จะวิ่ง
เชื่อดีเชื่อดี
อื้อหือ
เราว่าเราจะไม่เจออีกแล้วนะ
มันประมาณคนได้
มันจะหลุดแล้ว
จะหลุดแล้ว โอ้โหอะไรแล้วมึง
เบรกเข้ามาเลย
โอ้
ระวังระวัง
เดี๋ยวมันลอก
อ้าวอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าปล่อย
ลอย หลุดบ้างหลุดหลุดตรงนี้
อยู่ไหมอยู่ไหมเอาเว้ยเอาเว้ย
เรื่อยๆเรื่อยๆพี่
เอาจนได้เบาไปถ่ายให้พี่กินอะไรไปพี่กินไม่มีกินเลย
มายังพี่เลี้ยงไว้ก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอินทรี
สวยไหม
ไปนะไปไปท้ายเรือเรือขวานะเอากลับมาแล้ว
เรื่อยๆเรื่อยๆ
โปรกิตโดนแล้วโปรเกต อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลายตั้งตั้งหลายทีแล้ว วันนี้มันเป็นของเรา
เวอร์เวอร์
เป็นของเรา
อุ้ยระวังไปจักระวังไปจัก
บอกเขาไปหน่อย
โอ้โหไปดีเว้ย
เก็บแล้ว
ติดตาเดียวเองอ่ะ
เสียวเสียวเสียว
เบรกลื่นๆไว้กัน เกี่ยวพลาด หลังแหวะหลังเวิร์กเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลังเวอร์ไปแล้วอะ
พี่ให้จังหวะผมเกี่ยวเลยนะ
โอเคงั้นผมลากไปดูนะ
อืมลากไปไกลๆนู่นน่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
วนอีกทีวนปานวนได้ โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้
โอ้เฉียงว่ะ
ค่อยๆค่อยๆ
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้า
ไอตัวนี้มันมันดื้อจังวะ
แล้วไปยาวๆเลยไปทีนี้ไปยาวเลยนะ
เขียวว่ะ ผมผมให้จังหวะไม่ดีด้วยแหละ
จังหวะนี้ไม่ได้ต้องประมาณนี้
มาเดี๋ยวผมวนคันให้ใหม่นะ
ได้ได้ได้
นะ
แต่ตรงนี้เปิดหน่อยเปิดตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วนเลยวนเลยวนเลย เฮ้ยตัวนี้มันเกี่ยวยากจังวะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหรือว่าเราตื่นเต้น
เฮ้ย มึงต้องเวอร์หลายที่นะมึงถึงจะโดน
ตัวนี้เบิดไปหน่อย
เปิดเลย
สมไม่สวย
ไม่สวยเลย
โอ้โหดูดิ แค่นั้นเองอ่ะ แต่ดีว่ามันยังติดตรงแก้มมันแข็งหน่อย มันเละแล้วไงแก้มมันอ่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแคสให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ต้องแคสแล้วไม่ต้องแล้วครับ ไม่ต้องแล้ว
ชุลมุนแล้วทีเนี้ย
โอ้ยหนักหนักหนัก
ปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อ
มันสุดแล้ว
เอาเหรอ
โอ้ยตัวนี้ตึงเลยตึงเลย
ทุกคนดูตื่นเต้นนะ ไม่ไหวแล้วจ้ะไปด้วยจ้ะยกมันเลยจ้ะ
เอาดิพี่เห็นเนี้ยต้องถ่ายดิ เห็นเนี้ยถ่ายดิเออถ่ายเลย ถ่ายทุกมุม
โอ้ยหนัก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 
หนักหนักลื่นๆไหมพี่ลื่นๆไหม
อ๋อให้ลงเยอะนะ
เออแต่ตัวนี้กัดลึกอยู่นะ เฮ้ยปลาอะไรวะ
ลื่นเหรอ
ไม่ผม
เฮ้ยไม่มาเลยอ่ะ
เออเลยอะ
งัดไม่งัดงัดไม่ขึ้นเลยอ่ะ
สองตัวข้างอะ
เดี๋ยวข้างวะ
กบอะ
ไม่รู้
ข้างอะดิ
ตึงมากเลย
แต่กินคันเลย เอามั่ง
ไหวแล้วจ้ะระวัง
เมื่อกี้กำลังจะปั่นไปแคสตรงที่มันโดดเลยเมื่อกี้
เออแล้วปั่นกลับไปซัดเฉยเลยนะ
เข้ามาพี่
มันชอบเล่นทีเผลอ โหน่าจะเกี่ยวข้างมั้งเนี่ยตึงอย่างเงี้ยขวาง
พี่ลื่นๆนะเกี่ยวข้างระวังหลุด
สุดท้ายกัดไม่สุดท้าย
พี่นะ
อืม เดี๋ยวกัดเดี๋ยวกัดเดี๋ยวกัด
แต่ทิ้งนะ
เดี๋ยวเราให้กัด
เป็นเลือดเล่นเลยไม่ต้องไม่ต้อง เล่นเลยเล่นเลย
เห็นปะ
โอ้ยปวดแขนแล้ว
หวานหวานไว้หวานไว้อย่างเดียว
นี่
ปลามันเกี่ยวข้าง
ขาตัวนี้เออ หันหน้าหน่อยขึ้นหน่อยเออเขารอ
ไปเลยสายมีเยอะ
พักแขนหน่อย โอเคให้เขารอรอหน่อย
แหมยิ่งปวดปวดแขนอยู่แล้วมาเจออย่างนี้
พี่ตอนเรือวิ่งอย่าลืมนะตอนนี้
ครับ โอ้ตัวนี้น่าจะนานเลย
เรือวิ่งนะ
เข้าไม่ได้
เอาขึ้นให้ก่อนเลย
อ๋อเข้าไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บพื้นที่ไว้ให้
ยังไงก็ฝั่งท้ายเรือก็ได้ครับ
ได้พี่
ไม่อยากเขาเลยเราจะไม่ทันกัน
โดนแล้วครับแบปอ
โดนข้างกันดีครับ
โดนไปหลายตัวแล้วครับ
ถ้าไม่ข้างนี่ก็คือใหญ่เลยนะเนี่ย
นี่เหยื่อแคสครับเหยื่อปัก
สวยตัวสวยตัวสวย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหยื่อจิกที่อันนี้เหยื่อจิกเหยื่อจิก
เหยื่อจิ๊กเหรอโอ้โห
ตัวสวยตัวสวย ดูปลานี่ครับ
เห็นแล้วครับเห็นเห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้ว
ดูปลาครับ
อย่ามุดเรือเรือเอะเรือเท
ไม่ใช่โกโปรนะจุ่มไปเลย
ข้างไหมน่าจะข้าง
คางคาง
ทางมั้งแต่ตัวสวยอ่ะ
เออเกี่ยวประมาณประมาณเหงือกอะ
อืมอยู่ตรงคางใต้คาง ใต้คางตรงเหงือก
เรื่อย
โอ้สวยอยู่
โอ้โห
ไปไหม
โคตรสวยตัวเนี้ย
ไปสวยไปสวย
มีสี่มีห้าค่อยๆนะพี่หมุนหมุนเรื่อยๆตามเลยหมุนได้
อืม
โอ้ แหกไปละ
โอ้ยใหญ่เว้ยตัวนี้
โอ้ยติดนิดเดียวน่ะติดสามทางหวานหวานไหมนะ
หวานนะ
หวานครับ
หวานไว้หวานไว้นะ
หวานหวานเลย
หวานเรื่อยๆเลย
อย่ารอสามทางตัวนี้ไปเกี่ยวหางแม่งแล้วตัว
พอครับ จริงเกี่ยวสามทางแค่ตัวเดียวเองเกี่ยวแก้ม
แต่ก็
เกี่ยวแก้มตรงข้างกีบเลย
ค่อยๆพี่ค่อยๆจุงค่อยๆจุงมันวิ่งให้ปล่อยวิ่งไปก่อน ตัวนี้ไซส์สวยอยู่
เอาจริงแล้วอ่ะ
ฟุกครับฟุกกัดทีเผลอกัดทีเผลอ
กลางลำไหมหรือว่าอยู่นั่น
พอบอก พอบอกว่าปลาโดดปุ๊บจะเก็บเลยอะ
จะตีนู่นเสือกัดนี่ใช่ไหม
เออ
พอปลาพอบอกว่าปลาโดดไล่จะเก็บเลย
สงสัยแบบมันชอบเร็วๆอะ
นี่ครับสายกล้อง เยี่ยม เดี๋ยวดูปลากันครับ โอ้โหดูไซส์ปลาก่อน
โอ้ย
นี่อย่างเดียวป่ะ
อย่างเดียวติดติดไม่รู้ว่าติดสามทางตัวเดียวอ่ะ
ไซส์
เห็นนะ
เอาเรื่อง
ลุ้นครับลุ้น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 
แน่นอนจริงๆแต่กล้อง
ปวดแขนปวดแขนแทน
เอามาดู
ปลา
โอ้
ตัวยังใหญ่
มันขึ้นง่ายๆเว้ย
ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่
เริ่มแล้วเดี๋ยวก็หมดแรง
เสียวมาก
เราใช่ไหม
ข่าวเราเนี่ยจะหมดแรงแล้วนะ โอ้ไปอีกไปอีก
เอ้า
อีกเขา
ไม่ขนกับปลาแล้ววะยอมกันไปข้างนึง
ไม่อยาก
นี่หวานมากกันเลย
ไม่อยากปิดมากไง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไป
เงินไปไม่ได้ปิดมากเดี๋ยวก็นะ
แต่กล้องบอกหวานหวานชอบแบบหวานหวาน
ยังไงมันก็หมดก่อนเราอยู่แล้ว
ก็มีใคร สี่ห้าได้นะ
เอาแล้วแล้วเริ่มเริ่มงับเอาอากาศละ
แม่งงับสายงับงับงับเลย
ขอทีเดียวนะ
แน่นอนเลยครับ
เดี๋ยวทีเดียว
ผมหลบให้ นี่ครับเราไปเขี่ยปลากันนะครับ
มายัง เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มหมดแล้วเริ่มหมดแล้ว
ปลายอมแล้ว ปลายอมแล้ว
นี่ก็หวานสุดๆแล้วเนี่ย
หวานมากสุดยอด
ถ้าหวานกว่านี้ก็ ยกไม่ขึ้นแล้ว
ต้องคายปลาด้วยคายลูกปลาด้วย
เอาแล้วเดี๋ยวมันก็น็อก
นี่ตกกระพงบ่ออยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> หวานเจี๊ยบเลย
ไตบอกให้หวานก็ต้องหวานไงต้องเชื่อไต โอ้ย
จะปิดไหมปิดสักหน่อยไหม
ฮะ
จะปิดสักนิดไหมนิดนึง โอเค
อย่าให้มันกระชากพอแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยช่วงเนี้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 ย
ไม่ขึ้นครับตัวนี้
ถ้ามันกระชากเสียวถ้ามันกระชาก
อินทรีตัวนี้ไม่ยอมครับ
มามา
มันงัดหัวไม่ได้ไงมันเกี่ยวข้าง
ได้อยู่ได้อยู่
ขึ้นแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
มาดูปลาครับ ผมช็อกแล้ว
อีกไม่กี่เมตรละสองเมตร
มาแล้วสองเมตร
โอ้โหดูไซส์ครับ
อืม อย่าดีเสียว
ดูด้วยครับที่นี่ที่ไหน ไต๋ก้องบ้านเพ
โอ้ทันหางเปล่าไม่ทัน
อืม ไม่ยอมเว้ย
คือเรื่องเรื่องนะมันเราเห็นมันติดแค่นิดเดียวนะ
ใช่ไงถ้าติดเต็มๆมันก็ปิดเบรกได้เลยไง
ใช่เราไม่กล้าอัดไง
อืม
ไปแก้ว
นะเราปิดเบรกอัดได้เลยไง
โอ้โหไปอีก ไปอีก หัวทิ่มมาแล้ว เฮ้ย
เอออย่างก็
อย่างนี้ไม่ดีเลยไม่ดีเลยยิ่งอยู่นานยิ่งไม่ดี
เออเอามาหน่อยขึ้นมาเลย
อืม เหมือนตัวกี้เนี่ย
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นไหม
เกี่ยวแล้วเกี่ยวอีกเกี่ยวแล้วเกี่ยวอีกอะ
เอานะ
เอาน้ำมึงมาปิดนิดเดียว
เขาจะค่อยๆเติมมันนะ
ปิดทีนึงอะ
ค่อยๆเติมไป
ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่
เราก็
อย่ากระชากเดียวพอแต่เบรกพี่เขาเลื่อนอยู่
อืม
ผมเบรกพี่อ้ำต้องไปล้างนิดนึงฮะ
เนาะ มันมันแลเด้าๆใช่ไหมเบรกอะ
กลับไปนี่ซื้อสไลด์เลย เราสไลด์ล้างเลย
แล้วก็จะระบีใส่เข้าไปอีก
จุ่มอะไรอะ ขึ้นนะ
ยังยังยัง
มาแล้วมาแล้วขอที่เดียวพอ
ไม่เหมือนตัวนั้นใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยอมแล้วครับตายยอมแล้ว
โอ้ย
เอาเอาค่อยๆขืน
นะ
อืม
ผมผมก็ใจเย็นสุดๆแล้วเนี่ย
ค่อยๆจูงไปทางนี้นะจะเกี่ยวทางนี้
เอา ค่อยๆอ่ะ
ใจเย็นเรื่อยๆพี่
ค่อยๆอ่ะค่อยๆ
ค่อยๆจูง คือไซส์มันสวยไง
อืม
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย ลุ้น
เอ้ย
ไม่ยอมจริงเว้ย
ลุ้นยิ่งกว่าคนเล่นก็กองเชียร์เนี่ยนะ
แล้วแล้ว แล้วเราจะแล้วเราจะกระซิบกันทำไมเนี่ย
เดี๋ยวตาเดี๋ยวตามันได้ยิน
แล้ว กระซิบกันทำไมเนี่ยอยู่กันแค่นี้
โอ้ คือมันไม่กล้าพูดดังไง
เอา
แล้วครับอ่ะเดี๋ยวผม
หมุนอีกทีของหมุนอีกทีหมุนอีกที
อยากให้
มามาแล้ว
อย่าแล้วครับโอ้ยครับตัวนี้
โอ้
เหมือนกันครับโอ้ย
ย
โอ้ย
มามามา
มันก็ติดเหลือมันอยู่นะแต่ก็ไม่กล้ายิง
โหเงี้ยงเดียว เฮ้ยสองเงี้ยง
ขออนุญาตปลดเลยนะ
ปลดแล้วปลดเลยปลดก่อน
ท่านจับไปก่อน
โอ้ย หัวใจจะวาย
เดี๋ยวว่าดูคนอ่ะ
รู้สึกว่าติดแค่หนังแล้วนะ
เนี่ยหลุดแล้วตัวเนี้ย
โยนเลยครับ
ฮุกยัง อืมพอแต่งเบรกแต่งเบรก ตัวเล็กเก็บเบรกไว้ก่อน แต่งเบรกไม้ก่อน
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนกันเนี่ย
โดนปักโดนจ้ะปักโดน
อุ้ยอุ้ยมันกัดข้างบนเลย
ผมตีไปนิดเดียวเองอ่ะ
ดูก่อนดูเบรกด้วยดูเบรกด้วยพี่ดูเบรกด้วยเด้อเสร็จยังเสร็จฮุกยัง
เสร็จแล้วครับ
โอเคโอเค เอาเรื่อยๆเรื่อยๆขออย่าปล่อยอย่างเดียวพอ
ตีไปอุ้ย โยโยโย
ยังไงก็ได้ เรื่อยๆ
ปล่อยจมนิดเดียวเองอ่ะ
เหรอกินสูงเหรอ
ครับ ใช่ กินผิวน้ำเลยอ่ะ
เอาวางวางคันแล้วถ่ายคลิปเลย ระวังคันเบ็ดโดนพี่เขา
ปั่นเลยพี่พี่กิดปั่นเลย
ทำงานหน่อยทำงานหน่อยอุ้ยไซส์สวยครับ
เร็ว
ปักโดนแล้วครับปักอย่าปัก
ถ่ายคันนู้นก่อน
ซื้อมาตั้งนานแล้วครับเพิ่งทำงาน
เนี่ยเลี้ยงไว้ก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวขอเกี่ยวตัวนี้ก่อน ตัวไหนขึ้นก่อน
โหลดขึ้นก่อน ผมไปหวาน
ยังผมถือ
ยังมุดอยู่เลย
นี่ครับฝั่งนี้ก็โดนครับ หันเข้ามาเออฝั่งนี้ก็โดน โดนสองครับ
ทีเดียวนะพี่เลี้ยงไว้ผมก่อน
นู่นแฮว
ปั๊บค่อยๆจุงมา
อื้อหือ
อืม
ระวังนะ
ขอรูปได้ไหมขอรูปได้ไหม
ได้
พันละ
เฮ้ยพี่พี่
อ่ะตอนนี้เลย
เอาขึ้นกันดีกว่า
เลยเถอะ
โอเค ถือไว้นะ เลี้ยงเอากล้อง ระวัง
ได้ลมเลยแคสเนี่ย
พี่อำเลี้ยงไว้แป๊บนึงเลี้ยงไว้แป๊บนึง
กัดแล้วกัด กัดอะไรปลากอ
พี่อำเลี้ยงไว้แป๊บนึง
ปากอรอไม่นาน
อุ้ยมีไซส์ครับ
วิกัด
กัดได้
ไอ้สายแล้วมั้ง
โอ้
อินซีอินซี
จริงๆใช่
ใจตัวเอง
จริงมีเป็ดอ่ะ
อินซีอินซี
ดีแล้วนะ
เอาจริง
เราวีดดีเหลือเกิน
เออไม่เป็นไร
อินซีก็อินซีโทน เค
หัวแหลมหมดเลย
เคโดนไอ้สากแล้วตอนนี้
อินซีไม่เกต
หัวแหลมเปี้ยวเลย
เดี๋ยวน้องบอกจะ
เปล่าเปล่า
จริงมีเป็ดด้วย
พอได้แก้เหงา
พอได้แค่ไหน กัดไหมอ่ะ
ไม่มีที่คีบเลยนะมีที่คีบนะ
นะที่คีบไว้อย่างนี้
จับอะ จับไว้ที่เรือเห็นได้เห็นมุมกว้างๆ
หวานหวานเด็กหวานหน่อยพี่
ครับ
เอาถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปก่อน
ว่าแล้วทำไมมันลงเร็ว
อุ้ยนี่ไงโดน
โดนอีกคันเอาน้ำแล้ว
แคสไม่ทันแล้วแคสไม่ทันแล้ว
ตัวเล็กเก็บเก็บคันมาถ่ายที่ก่อนนะ
มาถ่ายคลิปก่อนเร็ว
ระวังพันกันนะไฟท้าย หลุดหลุด
เอาถ่ายคลิปก่อนวางก่อนเร็วเร็ว
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยหัวเรือต่อเลยต่อเลย
ถ่ายคลิปเลยถ่ายทุกคนเลย
เอาแล้วครับกำลังชุลมุนครับ
ถ่ายให้เห็นหน้าคนเลย
ว่าทำไมมันลงปุ๊บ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 ไปเลยเมื่อกี้
อืม
อ๋อมันฉวยตอนลงเลยใช่ไหม
คันนี้ก็โดนนะครับเนี่ย
แล้วครับ โดนแล้วครับนี่ก็โดน
ของของผมก็กลางน้ำไงปั่นขึ้นมาเลย
ถ่ายเห็นด้วยเห็นคนด้วย
ยังไม่ถึงหน้าดินเลย
ของผมว่านี่เลยโอ้มันลากสายวิ่งเลย ว่ามันลงเร็วผิดปกติ
เมื่อกี้ปลามันซัดนะเมื่อกี้มันตีอ่ะ
ใช่ใช่
อยู่ไซส์ใหญ่นะตัวนี้
แรงดีอยู่ครับ
ปลาโตเนี่ยตรงเนี้ย
โต
เรื่อยๆพี่ ต่อเลยพี่
นี่ครับเรือไต๋ก้องบ้านเพ
จะหยิบคันมาแคสไม่ต้องแล้วแหละ
โอ้โหมีไซส์
กลับไหม ระวัง โอเค มาแล้วโอ้ยสวยสวยสวยมาแล้วมาแล้ว
เห็นตัวยังครับเห็นตัวยัง
เฮ้ย พันกันบ้างกับทางนู้นอ่ะ พันกันทางนู้นบ้างระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยปลามันพันกันอ่ะแป๊บนึงระวังทางนู้นระวังขาดนะ
เฮ้ยโดนเปล่า
ระวังขาดนะ
มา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 ฝั่งนี้เลยพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยของผมจะขึ้นแล้วเห็นช็อกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ของพี่มันคนละตัวใช่ปะ
โอ้โห
คนละตัวนะ
เอียงเปล่าเปล่าเปล่า
คนละตัวนะ คนละตัวนะแต่ว่าปลามันเหมือนพันพันปากอยู่อ่ะ
ปลามันโดนสายกัน
เรือเอียงเรือเอียงมาฝั่งนี้
อ๋อคนละตัวคนละตัวเปาถ่ายไว้เปาถ่ายไว้
โอ้ย
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เกือบขาดอะของพี่อ่ะ
หมดแล้วครับ ขึ้นแล้ว
เห็นแล้ว
ขึ้นลงมาทางนี้
ว่าไม่กล้าอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเรือคว่ำ
ถ่ายดีๆถ่ายให้เหมือนเห็นคนชัดๆมีไซส์เลย
โอ้สายสวยเลย
กลืนเลยอ่ะ
นี่ก็สวน
พี่ของพี่เช็คสายด้วยนะขึ้นมา
สายสายมีไฟครับ
ลูกปลาอยู่ฝั่งนู้น
ปลาอยู่กลางๆน้ำเลย
โดนทีเดียวสามคันเลยครับแต่ โกกินหลุด
โดนก่อนหลุดก่อน
ของผมเหมือนปลาเล็กอะมันสะบัดเยอะเลย
โกกินหลุดก่อนเลยครับ
ของผมน่าจะเป็นปลาเล็กอะมัน
โอ้โหแม่ง หิวเว้ยเต็มคำเลย
อืม
ลงคอไปเลย
ขึ้นยัง ขึ้นยัง ขึ้นละ
ได้ได้ไหมครับสายได้อยู่ไหม
ไม่เอาแคสด้วย
ของพี่ได้อยู่แต่ของตัวนู้นอ่ะ
ไม่เอา
นำต่อไป แต่ระวังเด็กของฉันนะ
ไม่ได้เลยนะหลับตึงไหมล่ะ
เออถ่ายแล้ว
ไปสวย
เดินอ้อมไปข้างหน้า เออ
สายนี้ยังมีสามสี่อะ
ถ่ายเห็นหน้าไต่ด้วย ถ่ายเห็นหน้าไต่ โอ้ย
โอ้โหกินทันเมื่อกี้
โอเคขอบคุณครับ
กินทุกคันเลย
คันเปาไม่กิน
โอเค
ตอนแรกเหมือนสายผมไปโดนกับสายพี่ยำนะ
ใช่ไหม
เออมันเหมือนมันไปคล้อมกันอยู่อ่ะ
ระวังนะเหยียบระวังเหยียบนี่ถามให้ระวัง
มันไปพาดกันอยู่อะ
ใช่ดีว่าออก
ต้องเอาไปเลยด้วย
ขยับอยู่วะ
ถ้ามันคือแบบนี้ต้องทำไง
อ๋อน้ำสายมันฟูก็กดลงไปแหละติดใช่ไหมต้องประคองไว้ ต้องเอานิ้วแตะๆไว้ ดึงดึงเดี๋ยวดึงกลับหน่อย เนี่ยดึงดึงเอานิ้วดึงตรงเนี้ย ดึงตรงปมเนี้ยดึงดึงดึงออกมาให้มันคลาย
<laughs> เออเองกันทั้งหมดเลย
โอ้ยไซส์ดีไซส์ดี
เนี่ยกระทุ้งข้างล่าง
ย่ำนี่ เอายัง เฮ้ยผมยกหางก่อน
เอาไว้ไม่สั่งแล้ว
ทิ้งตัวนี้ใหญ่ไหมล่ะทิ้ง
สาม สี่ ห้า
ปลาใครกี่แผล
ปังหมอ
ไอ้เก่าลงมาไว้ฮะ
หก
ดอกแดงดอกแดง
เจ็ด
นับไหมเนี่ย
มีไอซีน่ารักอยู่ตัวไงผมอะ
เท่าไหร่แล้ว
แปดอินทรีแปดแล้ว
มีหัวมันน่ารักสุดได้ไอซี
อินทรีเก้า อินทรีสิบ สิบหนึ่งสิบสองสิบสามอินทรีทั้งหมดสิบสาม
สี่ สิบสี่ตัวสิบสามตัวครึ่ง
สิบสี่สิบสี่
สิบสามครึ่ง
อินทรีทั้งหมดสิบสี่อะ ปลาอื่นไม่นับ
เฮ้ยตัวนี้ทำเกมอร่อยนะ
สิบสามครึ่ง
อันนั้นไซส์ปลาเค็ม
เออเรียกเป็นอะไร
ไม่หลุดนะ
ไม่หลุดต้องมียี่สิบกว่า นี่โทฟี่ครับโทฟี่ของโปรกิจ